ครับ ผมนายแพทย์พรอนันต์โดมทอง ผู้ช่วยผู้อำนวยการภารกิจผลิตบุคลากรแพทย์โรงพยาบาลขอนแก่นนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมดีๆ กับเครือข่ายวิชาชีพนะครับ ในการรณรงค์ในเรื่องของการเลิกบุหรี่ วันนี้เราจัดประชุมอบรมเชิงปฏิบัติการครับ แต่เป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิม ไม่มีการบรรยาย ไม่มีการจัดประชุมแบบโต๊ะเลคเชอร์ แต่ว่าเราใช้วิธีการจัดในรูปแบบของการสร้าง growth mindset นะครับ เราได้รับความอนุเคราะห์จากทีมท่านอาจารย์อารยาและคณะนะครับ มาช่วย สร้างเวิร์กช็อป iwithin Inner Space Project ที่ขอนแก่นนะครับ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ครับ สิ่งที่ทีมพวกเราได้เชื่อว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่า แล้วสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานหน้างานหรืองานบุหรี่ที่ทุกๆคนคงจะมีเคสหรือมีคนไข้นะครับ อันดับแรกครับสิ่งที่เราได้คือความ relax หรือความผ่อนคลาย อาจารย์เริ่มด้วยกิจกรรมย่อยๆ ด้วยการให้เราเหยียบพรม แล้วให้เราบอก feeling ที่เราได้รับในขณะที่เราเหยียบพรม มันอาจจะเป็นกิจกรรมดูเหมือนที่ ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย แต่ว่า feeling ที่เราให้เวลาแล้วก็ให้โอกาสกับตัวเองในการสัมผัส แม้กระทั่งพื้นพรมผืนเล็กๆ ที่ผืนละไม่กี่ร้อยบาทเนี่ยมันสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับจิตใจเราได้ อันที่สองครับอาจารย์พาเราไปเลือกที่จะสร้างในเรื่องของ การตั้งเป้าหมาย หลาย ๆ ครั้งเรามักจะได้ยินคำว่า set goal set goal แต่จริงๆแล้วผู้รับบริการสุขภาพหรือผู้ป่วยที่เดินมาหาเราเนี่ยมาด้วยความทุกข์ครับ แต่บางครั้งความหวังดีที่เราต้องการจะให้เขาเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้โดยใช้โรคเป็นตัวตั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับ goal ของคนไข้จริงๆมันสิ่งที่เราได้โดยเฉพาะเรื่องงานบุหรี่เนี่ยเป็นงานที่เราต้องเล่นกับเรื่องของพฤติกรรม เราต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของพฤติกรรมผู้ป่วยก่อน ซึ่งถ้าเราสามารถทำให้ goal ของเรา goal ของเขาตรงกันได้ครับ ความสำเร็จในการรักษาก็จะเกิดขึ้น คุณค่าก็จะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยของเราอย่างดีที่สุด ประเด็นสุดท้ายซึ่งจะทำให้ทั้งตัวเราผู้ป่วยเพื่อนร่วมงานและองค์กรที่เราอยู่ น่าอยู่แล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้น คือการเลือกที่จะเคารพต่อตัวเราเอง เลือกที่จะเคารพต่อตัวผู้อื่น ตัวผู้ป่วย ภายใต้ กรอบแนวคิดที่ว่าฉันเป็นคนพิเศษ และคนอื่นๆที่อยู่รอบข้างฉันก็พิเศษเช่นกัน ประเด็นนี้ครับมันจะสร้าง self-esteem แล้วก็สร้าง value สร้าง trust ที่ทำให้ทั้งตัวเราแล้วก็ผู้ป่วยอยู่เข้าใกล้กันมากขึ้น เราและผู้ป่วยจะอยู่ฝั่งเดียวกัน ก็ขออนุญาตสะท้อนกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ และถ้ามีโอกาสก็อยากเชิญชวนเครือข่ายสุขภาพ เครือข่ายวิชาชีพนะครับ มีโอกาสที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้นะครับ การต่อยอดสิ่งเหล่านี้เชื่อว่าสุดท้ายแล้วประโยชน์ไม่ได้เกิดกับใครครับ ประโยชน์เกิดกับตัวเราเอง ขอส่งมอบกิจกรรมดีๆ ส่งมอบความสุข ส่งมอบคุณค่าที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้กับทุกๆคน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดความยั่งยืนให้กับทุกคนตลอดไป Inner Space I Within ขอบคุณครับ